สวัสดีครับครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับ มา พบจะเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผม watraachsiih นะครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ คลิปนี้ก็ย่างเข้าสู่ อี พี ที่ ห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับเออ ก็เป็นความภูมิใจเล็กๆนะครับ ก็ที่ว่า อะไรเป็นช่องเล็กๆนะที่เออเราก็สามารถ จะ พอทำได้นะเออตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ยังไม่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะก็ เรียกว่าค่อยๆเดินค่อยๆย่างก้าวย่างเข้าไปนะครับนะ นะครับ ถึงจะไม่ใหญ่โตนะฮะถึงจะไม่ ได้โปรโมทอะไรมากมายนะก็มีพี่ๆนะฮะช่วย กดไลค์กดแชร์ให้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงด้วยนะครับนะและที่ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายด้วยนะครับนะเป็น เรียกว่า เป็นกำลังใจแล้วกันนะครับนะให้ผม มาทำในจุดนี้นะครับนะอยากมีความสุขนะเออก็ถือว่ามีความสุขมากอาจจะไม่มีความสุขมากนะเออก็แล้วแต่จังหวะนะเออ ก็เป็นสิ่งที่เรา รักที่เราถนัดก็ ก็ถือว่ายังดีนะ ทำในสิ่งที่ชอบนะเอา วันนี้ก็เหมือนเดิมนะพี่นะมีพระหลากหลายมานำเสนอพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับตามสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับนะ ก็ มาพบจะเจอกันเป็นประจำนะเรียกว่าเป็นประจำนะครับก็ เออเขาเรียกว่า นำมาแบ่งปันแล้วกันนะพี่นะดูให้ชอบนะถูกใจค่อยถามไทยราคามานะครับ ชมชอบองค์ไหนทักทายสอบถามราคามาได้นะครับ ลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์นะครับ เขาทักทายให้อย่างไวเลยเพื่อนๆได้นะอ่ะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ก็มา เริ่มกันเลยนะครับวันนี้ วันนี้เริ่มกันกับนะครับเป็นสายเครื่องรางนะพี่นะนี่ฮะ นะ นี่ฮะ เบี้ยแก้นะพี่นะนะครับนี่ นะครับนี่ฮะ ไม่รู้ว่า วันไหนนะผมผมเคยเห็นนะเซียนเขาเปิดนะพี่นะเนี่ย ผมก็ดูนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะนะครับนะ ของเซียนเขา เรียกว่าเซียนแล้วกันนะผู้มีความรู้ผู้มากด้วยความรู้แล้วกันนะครับผู้มีวิทยายุทธนะทั้งหลายนะเขาเขาเปิดนะครับ เขาว่ากัน น่าจะ หลักแสนนะพี่นะ เชือกหลุดหมดเลยนะพี่นะเชือกหลุดหมดเลยนะครับเชือกจะ ไม่ไม่ถึงก็นั่นแหละขาดหลุดมั่งนะไม่ถึงก็หมุดหลุดหมดเลยนะแต่ก็เปิดหลักแสนเลยนะพี่นะเอออันนี้ก็เป็นความเป็นเครดิตของเขานะพี่นะนะครับนะก็ว่าไม่ได้นะเขาขายแบบราคารับประกันนะนะอย่างผมนะขายราคาแบ่งปันนะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไทยราคามานับนี่ฮะเบี้ยแก้หลวงพ่อภาควัดโบสถ์นะองค์นี้ตัวนี้ถือว่า สวยสมบูรณ์นะครับสวยสมบูรณ์อย่างยิ่งนะครับนะนะครับลงรักปิดทองเดิมๆเลยนะครับนะเบี้ยแก้นะครับประหลอดยังอยู่เต็มนะพี่นะนี่ฮะวิ่งกึกกึกกึกเลยพี่นะนะครับเบี้ยแก้หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะ น่าจะน่าจะเรียกได้ว่าเป็นเบญจภคีแห่ง เบี้ยแก้นะครับประมาณนั้นนะครับนะชุดชุดชุดหลักๆเลยนะครับเป็นเป็นเอ่อเรียกว่า ในบรรดา เบี้ยแก้เนี่ยหลวงพ่อพักท่านก็น่าจะติดหนึ่งในนั้นนะนะครับนะ นะครับนี่ฮะองค์นี้ ลูกนี้สวยงามมากเลยนะครับนะเบี้ยแก้นะครับ ตรงนี้นะครับดูฮะนะเดี๋ยวมาดูเนื้อหาใกล้ๆนะพี่นะนี่ฮะ นะฮะดูฮะเขาถักเชือกนะฮะแล้วก็ลงรักนะปิดทองนะทองยังอยู่แบบ ดูเต็มเลยนะพี่นะไม่ถึงกับสึกเยอะเลยนะพี่นะองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับนะเบี้ยแก้หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะนะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะดูนะครับนี่ ความสวยงามนะครับนี่ ดูฮะ นี่อันนี้เป็นรอยไม่แน่ใจนะพี่นะเพราะว่าโบราณบางที ผมสันนิษฐานว่าโบราณบางทีเขาได้พระมานี่อันนี้เป็นรอยตะข่ายเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นรอยแบบเหมือนเขาห่อผ้าขนหนูผ้าอะไรไว้นะพี่นะนะครับโบราณเขาได้มา เขาก็จะประมาณนี้นะพี่นะนะครับเขาจะห่อเบี้ยแก้ไว้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นคราบอะไรที่ว่าฝุ่นคราบอะไรติดนะ ติดผ้านะ นี่ก็จะเลยติดเนี่ยดูดูความเก่าดูความเดิมนะพี่นะนี่เห็นไหมนะครับนี่เป็นรอยนะรอยเหมือนแบบเขาห่อผ้าไว้นะพี่นะอ่าผมผม ผมคิดว่าจะประมาณนี้นะอาจจะเป็นห่อผ้าขนหนูผ้า อะไรเล็กๆนะผ้าอาจจะเป็นผ้ายันผ้าอะไรนะห่อเบี้ยแก้ไว้นะครับนี่เป็นรอยเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เห็นไหม เดิมถึงขนาดว่ารอยรอยลายผ้าอย่างนี้เลยนะพี่นะนะครับนี่ดูฮะ นี่ฮะเขาลงรักปิดทองไว้นะพี่นะนะครับนี่ ผมเชื่อว่า องค์นี้เนี่ย ต้องมีหลายท่านชอบนะครับนะ เหมือนเหมือนผมเลยนะครับว่า ผมผมเคยเห็นนะในบรรดาที่ว่า ผู้มากด้วยความรู้นะ เขา คุยกันเนี่ยราคากัน ระดับหกหลักเลยนะพี่นะนะครับใน อันนี้ก็เป็นความสามารถของเขานะอย่างที่ผมบอกเลยนะครับนะแต่ราคาเราก็พอใจเปิดราคาขายราคานี้ก็ เอาตามความสามารถแล้วกันนะไม่ว่ากันนะครับนะไม่ต้องดราม่านะทุกคนก็ หาเงินเข้าบ้านนะนะนะ ประมาณนั้นนะไม่ต้องไปดราม่าว่ากันนะเขาขายดีกว่าเขาอะไรกว่ากว่าเขาจะได้ขนาดนั้นเขาก็ไม่ใช่น้อยนะพี่นะนะนี่ผมก็ยอมรับในจุดนั้นของเขานะนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะ ก็ยังว่าเลยนะพระมันอยู่ที่มือใครนะพี่นะมันอยู่คนละ มันอยู่ต่างที่ต่างคนเนี่ยมันคือราคาเปลี่ยนเลยนะพี่นะนะครับนะ ว่าไม่ได้นะของอย่างนี้นะครับนี่ฮะเบี้ยแก้นะครับ หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะนะครับนี่สวยสมบูรณ์ทั้งลูกเลยนะพี่นะเรียกว่า ลูกหรือเรียกอะไรนะนะเขาเรียกว่าน่าจะเรียกเป็นลูกนะ ลูกเบี้ยแก้นะ นะครับ นะครับ นี่ฮะดูฮะรักเดิมๆแห้งๆเลยนะปิดทองนะ นี่ฮะ ถ้าไม่รู้ว่าสวยจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะพี่นะ ขนาดนี้นะครับดูฮะ นะ นะครับนี่ฮะสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะเบี้ยแก้หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะดูว่าสภาพโอ้โหนะ ลงรักปิดทองนะครับ โอ้โหอ่ะโอเคประมาณนี้เลยนะพี่นะ สอบถามราคามาให้ด่วนให้ไวเลยนะถ้าพี่ชอบใจนะพี่นะให้ไวด้วยนะครับนะ ถ้ายังไม่ไปก็อยู่กับผมนี่แหละนะครับส่วนตัวผมก็ โอ้โหถือว่าได้ ขนาดนี้เนี่ยผม ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเลยนะบูราคากันมาแหลกลานเหมือนกันนะนะเพราะว่าเห็นแล้วชอบนะ แล้วสวยสมบูรณ์อย่างนี้ด้วยนะครับนะ ไม่ใช่ง่ายๆที่ว่าจะเดินเจอนะพี่นะนะครับ นะครับนี่แต่ว่าส่วนตัวก็ต้องดูให้ชอบดูให้รักก่อนเนี่ยอย่างผมดูเนี่ยถ้าผมไม่ชอบนะผมดูไม่ชอบเนี่ยผมก็ ไม่กล้าจะสู้ราคามาหรอกนะนะเพราะว่าประการแรกเลยเนี่ยผมเดินสนามเนี่ยผม ไม่มีคนช่วยชี้แนะนะผมดูเองจบเองนะพี่นะขั้นแรกผมต้องดูว่าให้ผมชอบก่อนนะ แต่ก็จะมา คำนวณกับ มาลองวัดดวงเสียงดวงกับพี่ๆอีกนะครับที่ว่าเข้ามาชมนะจะมีคนชอบอย่างผมหรือเปล่านะครับนะนี่ฮะ เบี้ยแก้หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะพี่นะเอาโอเคประมาณนี้นะครับ องค์ต่อมาครับนี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลยนะพี่นะนะ แบบไม่เนโม่เลยนะพี่องค์นี้นะผมต้องตีวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลยนะครับเนื้อจะนวลหนึกนุ่มนะครับเนี่ยผิวฝ้าบางๆขึ้นผิวนะพี่นะ นะครับนี่ฮะพระค่อนข้างได้หนาอยู่นะไม่บางนะพี่นะขอบข้างตัดกระบอกขอบกระจกนะครับเนื้อแห้งนะครับ นี่ฮะดูครับเดี๋ยวผมจะลองกล้องให้ดูว่าเนื้อแห้งมันจัดจริงๆนะครับนี่เห็นนะด้านหลังนะครับนี่ เนี่ยนี่น่าจะมีรอยกันอาจจะโบราณนะเนี่ยมีรอยเหมือน นะเพราะว่าโบราณเขาจะอาจบางทีอาจจะฝนเซาะทำยานะพี่นะเพราะว่าพระสมเด็จนี่ นะอย่างที่เคยว่าว่าหลาย สำนักหลายท่านหลายคณะนะหลาย ท่านก็กล่าวไว้ว่านะว่าช่วงประเทศไทยในราวๆปีพศเก่าๆนะสองสี่กว่านะอาจจะมีโรคคงโรคหานะเพราะว่าเอาสมเด็จนี่แหละไปฝนไปทำยานะรักษาโรคได้นะก็มีหายนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับนะพุทธคุณสมเด็จนี่ เรียกว่าครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะนะ สมกับที่เป็นว่าอ่า อะไรหนึ่งในชุดเบญจปันธีเลยนะครับนะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนะนี่ฮะเนื้อแห้งนะพี่นะเดี๋ยวมาชมเนื้อหาใกล้ๆนะพี่นะความแห้งความมันขององค์นี้นะครับดูฮะ นี่ฮะดูนะพี่นะดูฮะ เนื้อจะหนึกนุ่มนะขึ้นฝ้าเองนะพี่นะพวกนี้จะเป็นฝ้าเนื้อพระนะถึงจะใช้จะลอกจะล้างยังไงมันจะขึ้นเหมือนเดิมนะพี่นะนะครับนี่องค์นี้คือไม่ได้อะไรนะพี่มันก็จะขึ้นมาเรื่อยนะขึ้นหนานะพี่เห็นไหมนะครับนี่ตรงไหนที่โดนสัมผัสฝ้าก็จะหลุดนะนี่จะเห็นเนื้อหนึบนุ่มเลยนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะดูพี่ๆนะครับสายสมเด็จเห็นเนี่ยอย่างผมเนี่ยถ้าเห็นอย่างผมอย่างเงี้ย ผมว่ามีหลายท่านนะถ้าเป็นเป็นเดี๋ยวเรียกว่าเล่นชอบสายสมเด็จเนี่ยก็ต้องต้องต้องเช่ามาต้องซื้อบูชามานะพี่นะเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่เพราะว่าอาจจะใต้ฐานเนี่ยอาจจะมีการเซาะ ลักหรือซ้ออะไรนะครับ นี่นะมีคราบนะฮะอาจจะซ้อนี่โดน เดี๋ยวเขาเรียกเรียกเส้นฐานพระทิพย์นะตรงนี้เห็นไหมลางๆนะครับนะอาจจะโดนนะแต่ยังพอเห็นหลงเหลืออยู่นะพี่นะเห็นไหม นะครับนี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะนี่นี่ตรงใต้หัวเข่านะตรงนี้เห็นไหมเห็นเส้นลางๆนะพี่เห็นไหม นี่ฮะเส้นพระทิพย์นะฮะจะมีเส้นพระทิพย์นะพี่นะเห็นไหมเนื้อแห้งแตกเป็นแบบโอ้โหนะพี่นะนี่เห็นไหม นะครับพระอย่างนี้เนื้อแห้งๆอย่างนี้นะครับเวลาใช้เนี่ยขึ้นมันแบบนุ่มเลยนะพี่นะบอกไว้ก่อนเลยนะครับโอ้โหเนื้อเนี่ยซึ้งตาเลยนะครับนะ นี่ฮะ นะครับนี่ฮะ เนี่ยพี่ๆที่เล่นสายเนื้อผงเนี่ยจะเข้าใจว่า พระเนื้อผงเนี่ยเป็นพระที่มีมหาเสน่ห์มีมนต์เสน่ห์นะเรียกว่านั่งส่องนอนส่องได้ทั้งคืนนะพี่นะ ส่องแล้วมันซึ้งมันน่าค้นหานะพี่นะมันส่องไปเรื่อยในเนื้อพระมันจะมีมวลสารเนื้อแดงเนื้อดำการหดตัวยุบตัวนะครับเห็นไหมพี่ๆนะครับมันส่องไม่มีเบื่อนะครับนี่ตรงนี้อาจจะมีฝนเห็นไหมฝนเดิมนะพี่นะนะนี่เห็นไหมนะครับคราบแป้งนะเนื้อหาเนี่ยโอ้โหพี่ สุดเกินบรรยายนะพี่นะดูเอานะบรรยายด้วยรูปเลยด้วยภาพเลยนะพี่นะพยายามส่องให้พี่ๆเห็นชัดๆเลยนะครับนี่เนื้อนวลนะครับ แป้งนะครับนะ นะครับนี่ครับดูครับคราบแป้งมันจะขึ้นเองนะพี่นะตามอายุนะครับเป็นหลายร้อยถึงว่าหลายสิบสิบปีถึงร้อยปีกว่าน่าจะร้อยกว่าปีได้นะฮะสมเด็จของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีของ เรานะที่นับถือท่านนะครับนะ นี่ฮะ อย่างที่ เคยมีสารคดีเขาว่านะ ต่อไปจะหายากนะสมเด็จท่านได้กล่าวไว้นะนะครับได้ดำริได้อะไรไว้นะต่อไปจะหายากนะนะครับรักษาไว้ดีๆนะแต่ก่อนเขาว่าสมเด็จท่านก็ สร้างแล้วก็แจกไปด้วยนะนะครับตามท่านก็ออกบิณฑบาตตั้งแต่เช้านะบางทีญาติโยมมาใส่บาตรก็จะแจกให้นะนะครับนี่ก็ก็อาจ ในหนังหรืออะไรเนี่ยแหละนะครับผมก็เคยผ่านตาอยู่นะก็ว่านะท่านก็จะเป็นคนพูดจาเพราะยะจ๋าอะไรประมาณนี้นะคนโบราณนะนะครับท่านก็บอกเนี่ย ได้แล้วก็เก็บรักษาไว้อย่างดีนะนะครับนะ นะครับต่อไปจะหายากนะทุกวันนี้หายากจริงๆนะ นะครับนะ เนี่ย นะครับ นี่ฮะสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ฮะเอาชอบใจทักทายสอบถามราคามาเลยนะพี่นะราคาแบ่งปันทุกองนะนะครับเก่งไม่กลัวกลัวไม่ซื้อนะพี่นะเอาประมาณนี้นะครับอ่าโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จเนื้อผง นะครับเนื้อว่านนะพี่นะไม่ทราบสำนักนะไม่ทราบที่นะผมดูแวบแรกนะไม่แน่ใจนะอย่างนี้เป็นหลวงพ่อ สังวัดนากันตมหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ใช่สายตรงนะพี่นะผมเห็นแวบๆนะพอจำได้ไม่จำได้ก็ลางๆนะเรียกว่าความจำได้ลางๆนะ นะครับเคยผ่านตาผ่านหูมามั่งนะแต่ไม่แน่ใจนะพี่นะเพราะว่าไม่มีพิมพ์ทรงอะไรมีมีหนังสือเปรียบเทียบนะพี่นะ นะครับแต่อาจจะเป็นเกจิท่านอื่นก็ว่าได้นะนะครับนี่แต่องค์นี้นะมีอายุมีความเก่านะครับนี่ฮะ สมเด็จนะครับเนื้อว่านนะ ผมเห็นแรกเนี่ยอาจจะตีเข้า จะใช่หลวงพ่อหลวงปู่สังวัดนากันตมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นเกจิสายอีสานนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ศรีสะเกษครับนะครับนะ แต่ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเกจิท่านอื่นนะพี่นะดูฮะพระนี่มีเป็นเนื้อว่านนะมีความเก่าแห้งเลยนะพี่นะนี่ฮะดูฮะเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อว่านนะผง ว่านนะนี่ดูฮะ นะครับดูว่าความเก่านะเนื้อผงเนื้อว่านนะพี่นะนี่ฮะดันยันด้านหลังจะเป็นยันนะไม่แน่ใจว่าเป็นยันอะไรนะพี่นะดูด้านหน้าเนี่ยโอ้โหน้ำว่านขึ้นนะครับดู นี่ฮะ ดูอย่างนี้นะพี่นะโอ้โหนะดูฮะ นะแต่ผมไม่ทราบที่แค่นั้นนะ นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อสังวัดนากันตมหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นเกจิท่านอื่นนะแต่ว่าพระนี่เนื้อหานี่มีอายุมากๆมากๆเลยนะพี่นะแห้งเลยนะครับนะดูด้านหลังจะเป็นยันนะพี่นะไม่แน่ใจว่าด้านหลังอย่างนี้เขาเรียกว่ายันอะไรนะพี่นะเนี่ยยันอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นหลวงปู่ท่านใดแน่นะครับนะก็พูดเป็นตามความรู้สึกตามความเข้าใจนะเป็นไกด์ไลน์พี่ๆแล้วกันนะครับอาจจะใช่ไม่ใช่ก็พี่ๆดูเอาอีกทีนึงนะครับนะนี่ฮะดูพี่ แห้งเลยนะพี่นะนะครับบางทีบางอย่างเนี่ยผมบอกเลยนะ อาจจะพอคลุมเครือคลุมเครือนะบางทีอาจจะรู้มั่งบางทีก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าดูแล้วชอบมันเนี่ยผมก็เช่ามานะนำมาเอามานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนกันเหมือนกันนะพี่นะไม่ใช่ว่าผมจะเอาแต่พระที่รู้ที่นะบางทีไม่รู้ที่แต่แต่ดูแล้วชอบผมก็นำเอามาเหมือนกันนะพี่นะฝาก กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะนี่นะครับนะ นี่บางอย่างไม่รู้ที่นะแต่ว่าชอบนะครับนี่ นะครับถ้าพี่ๆได้ไปก็ราคาขนมเลยแหละนะนะเพราะว่าพระบางอย่างเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องชอบไม่ต้องรู้ที่ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องชอบนะพี่นะก็ตามสโลแกนผมเลยนะฮะเล่นทุกสายขายทุกองค์นะเจอพระที่ชอบชอบนะก็ จะเหลือเลยนะพี่นะนี่ฮะดูฮะสวยงามมากเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับอ้าวโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นสมเด็จน้ำตาลนะพี่นะเรียกว่าเนื้อผงเนื้อว่านนะครับนะเนี่ยไม่รู้ว่าเกจิทางไหนนะพี่นะแต่ส่วนตัวผมดูแวบแรกนะ จะใช่เขาเรียกว่าสมเด็จน้ำตาลหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตหรือเปล่านะฮะเป็นเกจิสายดงนะพี่นะนะครับผู้เรืองฤทธิ์ในดงนะเขาเรียกว่าสมเด็จน้ำตาลหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตนะนะไม่แน่ใจนะพี่นะดูเอานะ นะผมก็อาจจะ ไม่เก่งเรื่องพิมพ์นะไม่เก่งเรื่องเนื้อนะแต่ว่าอาจจะ บอกตรงๆอาจจะมั่วไปเนาะถูกมั่งผิดมั่งก็อย่าว่ากันนะพี่นะนี่สมเด็จมันจะเนื้อออกน้ำตาลนะเนื้อว่านๆนะพี่นะนะครับเนี่ยดูฮะนี่ ก็พูดเป็นแบบเหมือนยังว่านะ guideline นะอาจจะใช่ไม่ใช่นะพี่ๆดูเอาแล้วกันนะครับนี่ราคาแบ่งปันนะพี่นะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนะครับนี่ นะครับอาจจะใช่หลวงปู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะนะครับนะครับแวบแรกผมก็น่าจะเออ น่าจะค้นหาหน้าค้นหานะน่ามานำเสนอพี่ๆนะนะครับพี่ๆเผื่อดูชอบนะสมเด็จน้ำตาลพิมพ์ใหญ่นะอาจจะใช่ไม่ใช่ก็ว่ากันไปนะหลวงพ่อชนะลงค์อภิโตนะสมเด็จน้ำตาลนะ หรือสมเด็จผงครูฝึกอะไรก็มีหลายอย่างนะสมเด็จขาวสมเด็จผู้กระซับอะไรมีหลายอย่างนะพี่นะบอกตรงเลยนะหลวงพ่อชาญณรงค์นี่ นะเป็นพระที่ว่าค่อนข้างหายากลึกลับเหมือนกันนะนะแต่ว่ามีราคานะมีราคาเล่นหากัน นะครับถือว่าราคา ไม่เบาเลยนะครับราคาไม่ได้ย่อมเลยนะพี่นะนะครับราคานี่ไม่ได้เบาเลยนะครับนะดูฮะนะครับสมเด็จนะครับนี่ นะครับเนื้อจะออกว่านออกน้ำตาลนะพี่นะนะครับนี่ ดูฮะนะครับนะ นะครับไม่รู้ที่นะพี่นะแบบแรกผมก็อาจจะตีหลวงพ่อชันนรงค์นะแต่พี่ดูเอาแล้วกันนะจะใช่ไม่ใช่หรือว่าเป็นสายอื่นนะเกจิท่านอื่นนะพี่ๆดูเอาแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าชอบใจก็ทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับอ่ะ นะครับประมาณนี้นะพี่นะนะครับนี่ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อน้ำตาลนะครับนะโอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่า หนุมานแบกแท่นนะฮะหลวงพ่อสุขปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับนะอาจจะออกวัดคลองขอมวัดดงตาลอะไรประมาณนั้นนะพี่นะนะครับนี่ฮะดูฮะ นะครับนี่ฮะหัวจะเป็นหัวมนๆนะพี่นะบางองค์ก็จะเป็นหัวเหลี่ยมนะองค์นี้เป็นหัวมนนะครับนะนี่ หัวโค้งนะครับนะนี่นะครับหล่อนะครับเป็นพระหล่อเนอะดูโลหะนะพี่นะเก่ากึกนะครับนะ นะครับหนุมานแบกแท่นนะหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับนะ นี่ฮะยุคเก่าเลยนะครับโลหะนะครับ เป็นพระไม่พิมพ์หน้าเดียวนะพี่นะนี่เห็นไหมกดพิมพ์หน้าเดียวนะครับนะเดี๋ยว ก็จะมีช่อนะฮะก้านชนวนช่อด้านล่างนะนี่นะครับก็จะเทช่อด้านล่างนะประมาณนี้นะพี่นะอ้าวชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ โอเคผ่านไป องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกว่า พระอุปัชฌาย์ช่วงนะครับนะนี่รุ่นน่าจะเป็นรุ่นแรกนะพศเนี่ยโบราณเขาจะเขียนพศแล้วก็ซอเสือเลยนะพศเนี่ยนะครับสองสี่แปดแปดนะพี่นะนะครับนี่ฮะดูครับนะครับนี่เหรียญเก่านะพี่นะองค์นี้ ผมเคยเห็นแต่เหรียญแบบเลี่ยนๆลื่นๆคมๆนะพี่นะแต่ว่าเหรียญสไตล์นี้นะผมไม่เคยเจอนะนี่ฮะผมก็แปลกนะบางทีไม่แน่นะองค์นี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ก็เป็นได้นะนะครับนี่ฮะคือเหรียญเขาจะปั๊มแล้วพระค่อนข้างหนานะเนี่ยพระจะค่อนข้างหนานะเพราะว่าอาจจะรีดโลหะมาแล้วก็หนาแล้วก็ปั๊มนะครับเนี่ยนะพี่ๆดูเอาแล้วกันนะฮะถ้าชอบใจทักทายสอบถามราคามาบางองค์เนี่ยเห็นเหรียญลื่นๆคมๆนะบางๆนะแต่องค์นี้โอ้โหหนาปึกเลยนะครับดูพี่นะครับเนาะดูแล้วก็มีความเป็นไปได้นะบอกว่าพระโบราณเขาจะเหรียญรีดแผ่นโลหะมาแล้วก็ปั๊มนะ คือปั๊มปั๊มลง ปั๊มพิมพ์ลงแล้วก็ตัดขอบเลื่อยขอบนะนี่ผมดูนะธรรมชาติเฮ้ยองค์นี้เข้าท่านะไม่เคยเจอนะ เออ ด้วยความแปลกที่ว่าไม่ค่อยเจอด้วยพิมพ์ทรงเนื้อหาอย่างนี้นะครับนะก็เลยอดจะนำมานำเสนอพี่ๆไม่ได้นะดูดูนะพี่นะนี่ ดูฮะความเก่านะครับดู ดูความเก่านะโลหะมันมีอายุนะฮะแล้วก็ปั๊มเนี่ย ตัวนี่ขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับนี่พี่ๆเห็นไหมนะครับ ดูฮะ นะครับลักษณะการปั๊มนะครับนี่ ตัวหนังสือนะครับนี่นะครับดูพี่ๆนะ นี่ฮะ นี่ฮะเนี่ยหลวงพ่ออุปัชฌาย์ช่วงนะครับนะ นะครับนี่ฮะดูฮะ วัด บางแพรกใต้นะพี่นะนะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่ดูขอบเจาะนะครับเป็นปิ่นนะครับนี่ เนี่ยดูการปั๊มนะครับนี่ครับปั๊มโลหะมานะครับเห็นไหม มีผดมีอะไรนะธรรมชาตินะพี่นะผมดูเลยบางทีบางอย่างไม่เก่งนะแต่ว่าดูแล้วเหรียญอย่างเงี้ยอาจจะไม่เคยเจอนะผมบอกเลยนะผมเดินสนามเนี่ยลักษณะ โลหะการปั๊มอะไรประมาณนี้ผมไม่เคยเจอนะ เนี่ยเหรียญพิมพ์ทรงเนี่ยผมเคยเห็นแต่เหรียญแบบ อะไรอะแบบอย่างเงี้ยใหม่ๆแบบเหรียญผิวเรียบๆตึงๆนะเหมือนปั๊มแต่ไม่แน่ใจอย่างนั้นนะผมเจอเกลือเลยเกลือเลยนะแต่อย่างเงี้ยดูฮะหนาๆแล้วปั๊มอย่างเงี้ยนะผมไม่เคยเจอนะนะครับบอกไว้เลยนะเปอร์เซ็นต์ไม่แน่นะพี่นะดูเอาแล้วกันเอาเป็นว่าขั้นแรกพี่ๆดูเอาแล้วกันดูให้ชอบก่อนนะครับนะถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยผมบอกเลยผมเดินไม่เคยเจอนะอาจจะด้วยผมเดินสนามแคบหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ๆอาจจะเจอท่วนเจอเยอะเจอเกลือก็ได้นะแต่ว่าผมไม่เคยเจอนะพี่นะเหรียญอย่างนี้นะครับนะเห็นไหม โลหะปั๊มนะครับเป็นแบบเหมือนเขารีดมาเป็นแผ่นๆนะโบราณเขาจะอย่างนั้นนะปั๊มเป็นขึ้นรูปอย่างนี้นะครับนะอาจจะมีบวมมีอะไรมาบ้างนะอันนี้ผมดูแล้วอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักที่ว่าจะดูเกแท้นะนะครับอันนั้นก็ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะผมไม่เข้าใจขออนุญาตพูดตัดออกไปตรงเรื่องเกแท้แล้วกันนะพี่นะเราราคาแบ่งปันกันตรงนี้นะผมบอกตามความเข้าใจของผมแล้วกันนะครับนะนี่อย่างนี้นะครับผมไม่เคยเจออันนี้เป็นรอยเหมือนเหมือนรอยเลี่ยมนะพี่นะนี่เป็นรอยคราบนะพี่นะไม่ใช่รอยอะไรนะพี่นะอาจจะเป็นรอยคราบ รอยคราบมีรอยอะไรนะครับนี่นะ เห็นไหม โลหะมันจะอาจจะดูนะครับเพราะว่าอาจจะปั๊มไม่พิมพ์ถ้าไม่พิมพ์ฝั่งนี้เห็นไหมปั๊มไปโลหะมันจะกระจายนะครับเนี่ยมีรอยคราบนะอันโลหะแอนอะไรไม่เท่ากันนะพี่เห็นไหมนะครับนี่ลักษณะการปั๊มกันแอนเอ่อแม่พิมพ์ตรงเนี้ยนะอาจจะขยื่นมานะพี่ๆเข้าใจไหม บล็อกข้างหน้าปั๊มอย่างนี้นะครับนะมันขยื่นกันนะนะครับปั๊มตรงนี้นะครับแล้วขอบเหรียญตรงเนี้ยปกติตั้งอยู่ตรงนี้มันขยื่นมาอย่างนี้นะครับนะปั๊มทีนี้ตรงนี้ก็กระดกขึ้นนะไม่แน่ใจนะครับประมาณนั้นนะผมเข้าใจว่า มันเป็นลักษณะการปั๊มอาจจะไม่ตรงบล็อกตรงอะไรอาจแต่มันเป็นธรรมชาตินะพี่นะดูเห็นไหม นะครับ เนี่ยดูนะครับนะสวยงามนะครับนะมันมีเอกลักษณ์มีธรรมชาติความสวยผดอะไรเนี่ยธรรมชาติด้วยนะเนี่ยแล้วขอบตัดแต่งตะไบนะขอบได้หนาด้วยนะเหรียญอย่างเงี้ยนะครับนะดูฮะ สภาพคราบเหงื่อครับใครนะครับเอาเป็นว่าพี่ๆดูชอบแล้วกันนะทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนะอย่างเงี้ยผมไม่เคยเจอนะเอาลองมา นำเสนอพี่ๆเผื่อพี่ชอบนะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเหรียญพระอุปชาช่วงนะครับนะ โอเคผ่านไปองค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับออกวัดหนอง เออเรียกว่าออกออกวัดยายล้าแล้วกันนะครับนะนะ หนองผมจะออกวัดหนองอะไรวะเข้าใจนะ วัดหนองอะไรนะท่านเดี๋ยว หนอง มันมีอีกวัดหนึ่งนะที่ว่าหลวงปู่ทิมไปออกมันมีพิมพ์ทรงหนึ่งนะ อะไรอ่ะอันนี้น่าจะออกวัดยายล้านะพิมพ์นี้นะครับนะเนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้นะผิวลุ่งๆเลยนะเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะดูฮะนะ ออกวัดยายล้านะอย่างนี้เขาเขาเรียกว่าพิมพ์ออกวัดยายล้านะครับนี่ นะผิวลุ่งๆเลยนะครับนะ หลวงปู่ทิม หลวงพ่อทิมระยองนะครับนะนี่ หลวงพ่อทิมนะผิวนะผิวตึงนะพี่นะเห็นไหมผิวตึงๆผิวแบบลุ่งๆนะครับนะ นี่ฮะดูฮะนะครับ นี่ฮะดูด้านหลังนะพี่นะ ผิวปิ้นๆนะครับนะ ดูฮะโลหะเป็นปิ้นนะครับดูฮะ นะครับนี่ขอบเป็นปิ้นนะครับนะ เอ่อวัดยายล้าก็คือวัดสุวรรณลังสรรค์นะครับนะระยองนะครับหรือว่าวัดยายล้านั่นเองนะครับนะ นะครับนี่ฮะดู งานพระประธานนะครับปีหนึ่งหกนะพี่นะนะออกวัดยายล้านะพี่นะนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะพี่นะนี่ขอบตัดประมาณนี้นะพี่นะ นี่ฮะดูฮะนะครับนี่ นี่ฮะขอบตัดนะครับนี่ขอบตัดนะพี่นะ นะครับนี่ฮะขอบตัดนะครับนะปีหนึ่งหกนะครับนะสวยงามสวยงามนะพี่นะสวยงามนะครับเอาทักทายสอบถามราคามานะครับเหรียญหลวงปู่ทิมออกวัดยายล้านะครับผิวลุ่งๆเลยนะครับเอาโอเค ประมาณนี้มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้พีนี้นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะนี่ครับดูนะพี่นะนี่ฮะ ผิวสภาพใช้หน่อยนะพี่นะเออแต่ว่ามียังคงความคลาสสิกนะครับนะนี่ดูฮะ หูเป็นปิ้นนะครับนะ ผิวตึงๆนะครับนะนี่โลหะเก่านะครับผมดูแล้วโลหะเก่าถึงยุคนะเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะนะครับนี่ดูฮะ หูอาจจะสภาพใช้หน่อยนะครับ ผิวอาจจะสึกๆนิดนึงนะครับนะนี่ตามสภาพเลยพี่นะราคาแบ่งปันนะดูให้ชอบก่อนถูกใจก็ถามไถ่ราคามานะครับนี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับโอ้โหนะครับผมดูแล้วมันมีความขรึมความคลาสสิกมีดูแล้วมันมีธรรมชาตินะนะครับดูฮะ ผิวตึงนะฮะนะพระครูยา ยานวิราชนะฮะ วงเล็บแดงนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับนะนี่ฮะเนาะสภาพใช้หน่อยนะพี่นะนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนี่ฮะดูฮะด้านหลัง ก็สึกตามอายุตามสภาพนะพี่นะราคาแบ่งปันกันชมให้ชอบถูกใจก็ถามไถ่ราคามานะครับราคาแบ่งปันนะพี่นะอ้าวประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มีมานำเสนอมาแบ่งปันพี่ๆประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ชมและชอบสนใจตรงไหนทักทายสอบถามราคามานะครับนะวันนี้ก็ สุดท้ายก่อนกลับจากกันไปก็ขอกราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจบนะครับและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับบรรดาผู้มีอุปการะคุณนะครับที่ช่วยอุดหนุนและเป็นแรงใจนะครับ กันด้วยดีตลอดตลอดมานะครับกราบพระคุณสูงนะครับนะ ไว้ โอกาสหน้ามาพบจะเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตตัวไปก่อนนะครับขอตัวขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้า มาพบกันใหม่โชคดีมีความสุขทุกท่านครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตกล่าวคำว่า โชคดีมีความสุขทุกท่านกราบสวัสดีครับ